สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจจากหนังสือขอให้ฉันได้เป็นความสบายใจของเธอนะคะ โดยเฉพาะบทที่ 5 ค่ะ ที่พูดถึงเรื่องขอเวลาคิดสักหน่อย
ครับผม เป็นบทที่ว่าด้วยการรับมือกับอารมณ์ที่มันท่วมท้นเข้ามา
ใช่ค่ะ แก่นหลักๆ เลยก็คือ พลังของการที่เราแบบหยุดแป๊บหนึ่งเพื่อไม่ให้เราตัดสินใจ หรือว่าทำอะไรที่อาจจะเสียใจทีหลังหรือไปกระทบคนอื่นเขานะคะ
อืมครับ
เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะลองมาสกัดเอาวิธีที่มันจับต้องได้ เอาไปใช้ได้จริง เพื่อให้เราหาความสงบหรือว่ามีความคิดที่มันเคลียร์ขึ้นท่ามกลางเรื่องวุ่นๆได้นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าทำไมคำง่ายๆ อย่างขอเวลาคิดสักหน่อยเนี่ยมันถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
อ๋อครับ
เหมือนมันเป็นการกดปุ่มหยุดชั่วคราวหรือเปล่าคะ ดึงจังหวะให้ช้าลง ลดอารมณ์ร้อนๆ ไม่ว่าจะเป็นโกรธหรือว่าสับสนหรือกดดันมาก
ใช่เลยครับ คือจริงๆ สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้คือ การหยุดคิดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ซื้อเวลานะครับ แต่มันคือการที่เราดึงอำนาจควบคุมการตอบสนอง กลับมาที่เราเอง
ๆ อ๋อค่ะ
แทนที่จะแบบปล่อยให้อารมณ์พาไป เราก็เหมือนสร้างพื้นที่ว่างในหัวนิดนึง ให้ได้ทบทวน ให้ได้มองตามเหตุผล หรือแค่เห็นสถานการณ์ตามจริงก่อนจะทำอะไรลงไปนะครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วในเนื้อหาก็มีแนะนำไว้ 6 ข้อด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นแนวทางปฏิบัติที่เหมือนกับว่าเอามาจากหนังสือคามด้วย แล้วก็ประสบการณ์ตรงของผู้เขียนเองด้วย
ใช่ครับ ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่มันเหมือนเป็นเครื่องมือหลาย ๆ ชิ้น ที่เอามาใช้ร่วมกันได้
ลองดู 2 อันแรกก่อนเลยไหมคะ ที่เน้นปรับข้างในเราก่อน
ได้เลยครับ
อันแรกคือ be nice ฝึกใจดีใจเย็นเป็นมิตร ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริง ๆ มันช่วยลดเรื่องกระทบกระทั่งไปได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
จริงครับ มองอีกมุมคือ การที่เราแสดงความเป็นมิตรออกไปเนี่ย มันก็เหมือนกับเราลดโอกาสที่จะไปจุดชนวน ความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าการจะใจดีตลอดเวลา โดยเฉพาะตอนเราเองก็รู้สึกไม่ดี มันก็ท้าทายเหมือนกันนะ
นั่นสิคะ ซึ่งก็อาจจะยอมมาที่ข้อ 2 ได้เลยคือ be smile ยิ้มเข้าไว้ ยิ้มให้ตัวเอง ยิ้มให้คนอื่น ไม่ใช่แค่แกล้งทำ แต่เหมือนพยายามมองหาด้านดีๆ หรือความเป็นไปได้อื่น ๆ ในสถานการณ์นั้น
อืม ครับ ช่วยให้ใจเราเปิดกว้างขึ้น ไม่ด่วนตัดสินหรือจมอยู่แต่กับแง่ลบอย่างเดียว
ๆ พอเราปรับมุมมองข้างในได้บ้างแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปที่หนังสือแนะนำคือการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ด้วยวิธีที่มันจับต้องได้มากขึ้นผ่าน Good Sense หรือการใช้ประสาทสัมผัส
ค่ะ อันนี้มีตัวอย่างเยอะเลยในหนังสืออย่างเช่น พักสายตา มองสีเขียวๆ ฟ้าๆ ชมพูชมพู
ครับ มองต้นไม้ดอกไม้อะไรแบบนั้น
หรือแค่ดมกลิ่นหอมๆ ที่เราชอบ เทียนหอม แชมพู หรือแม้แต่กลิ่นฝนตกใหม่ๆ
อ่า ใช่ใช่
รู้สึกถึงลมหายใจ นวดมือตัวเองเบาๆ หรือไปนวดตัวก็ได้ ใส่รองเท้าสบายๆ หรือว่ากินของอร่อยแบบช้า
อืม ครับ พวกนี้มันช่วยดึงสติกลับมาจริง
ๆ ค่ะ มันเหมือนกลับมาที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันคือหลักการพื้นฐานของการฝึกสตินั่นเอง การใช้ประสาทสัมผัสเนี่ยมันเหมือนเป็นสมอเรือเลยนะ
อ๋อค่ะ
ช่วยให้เราหยุดความคิดที่มันฟุ้งๆ วนๆ อยู่ในหัว ดึงความรู้สึกกลับมาที่ร่างกายที่ความจริงตรงหน้า มันช่วยลดพลังของอารมณ์ที่กำลังปั่นป่วนได้แบบค่อนข้างทันทีเลยครับ
แล้วก็มีอีกวิธีที่ช่วยเรื่องความคิดฟุ้งซ่านเหมือนกัน คือ good writing การเขียนระบายออกมา
ครับ การเขียน
ใช่ค่ะ เขียนความคิดความรู้สึกหรือเรื่องกังวลลงกระดาษไปเลย มันช่วยให้เรื่องที่ดูยุ่งๆในหัวมันคลี่ออกมา เห็นภาพชัดขึ้นว่าอะไรเป็นอะไร ปัญหาไหนแก้ได้ ปัญหาไหนแก้ไม่ได้
อืมอืม
แล้วค่อยๆดูว่าจะจัดการยังไงทีละอย่าง พร้อมกับบอกตัวเองด้วยว่าใจเย็นๆนะ มีสติ
ใช่ครับ การเขียนมันเหมือนเราได้คุยกับตัวเองในรูปแบบที่มันจับต้องได้มากขึ้นทำให้เราได้จัดระเบียบความคิด แล้วก็แยกแยะอารมณ์ออกจากข้อเท็จจริงได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็นำไปสู่การแก้ปัญหาที่มีเหตุผลมากขึ้นด้วยครับ
เช่น ไปถึงที่ทำงานก่อนเวลาสัก 10 นาที เตรียมตัวให้พร้อม หรือว่าแบ่งเวลาพักคุยกับตัวเองจริง ๆ จังๆ สัก 50 นาทีต่อวัน
ไอ้ตรงพักคุยกับตัวเองเนี่ยน่าสนใจนะครับ มันไม่ใช่แค่หยุดทำงานเฉยๆ
ค่ะ
แต่มันคือการหยุดอย่างมีคุณภาพ เพื่อทบทวน เพื่อผ่อนคลายหรือให้กำลังใจตัวเอง เป็นการลงทุนเวลาเล็กๆ น้อยๆ แต่ส่งผลดีต่อประสิทธิภาพ และสุขภาพจิตในระยะยาวได้เลยครับ
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือ good health การดูแลสุขภาพกาย
อันนี้สำคัญมากครับ
ค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 25 นาที หรือแค่พยายามขยับตัวให้มากขึ้นก็ยังดี เพราะร่างกายที่แข็งแรง พร้อมรับมือความเหนื่อยล้า มันก็จะช่วยให้เราไม่หงุดหงิดง่าย จัดการความเครียดได้ดีขึ้นด้วย
แน่นอนครับ กายกับใจเนี่ยเชื่อมกันแบบ ลึกซึ้งมาก ร่างกายที่อ่อนแอหรือเหนื่อยล้า มันส่งผลต่ออารมณ์เราโดยตรงทำให้เราเปราะบางกับความเครียดง่ายขึ้น การดูแลสุขภาพกายจึงเป็นการดูแลสุขภาพใจไปในตัวเลยครับ
สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ก็คือเทคนิคเหล่านี้ทั้งปรับใจ ใช้ประสาทสัมผัส เขียน จัดเวลา ดูแลกาย มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยเนาะ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือที่เราทุกคนหยิบมาใช้ได้จริง เพื่อสร้างความสงบให้ตัวเอง ในวันที่อาจจะมีพายุอารมณ์เข้ามา
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญก็คือ การอนุญาตให้ตัวเองได้คิดสักหน่อย และการเลือกใช้เครื่องมือเหล่านี้ ไม่ว่าจะดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ทั้งการปรับมุมมองข้างใน อย่างใจดี หรือยิ้ม
ค่ะ
และการลงมือทำจากภายนอก เช่น ใช้ประสาทสัมผัส เขียน จัดเวลา ดูแลสุขภาพ มันคือการผสมผสานกันเพื่อดูแลสภาวะอารมณ์โดยรวมของเรา โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันท้าทายมากๆครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะอาจจะไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้ค่ะ แค่ลองกลับไปคิดดูว่าจากเทคนิคทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มีวิธีไหนที่เรารู้สึกว่าง่ายที่สุดสำหรับตัวเอง แล้วก็น่าจะลองเอาไปปรับใช้ได้เลยทันทีในครั้งต่อไปที่เรารู้สึกว่าต้องการเวลาคิดสักหน่อย
อืม ครับ
บางทีการเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ที่เราทำได้จริง มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าที่เราคิดก็ได้นะคะสำหรับวันนี้การคุยของเราก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม